ได้สามปีกว่าเนาะเกือบสี่ปีแล้ว เพราะว่าเฮ็ดก็ได้อ่ามันสำปะหลัง มาพักเนาะพี่น้องแล้วก็เกียมสีต้ม ได้อ่ามันสำปะหลังสอบหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็ต้มไว้จังซี่แหละ กล่าวทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทั้งสองฝั่งลาวไทยสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบมาพ้อกับบ่าวเบสี่ร้อยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง และตอนนี้เราอยู่ในช่องช่างรถจักรมักเกษตร มื้อนี้บ่าวเบก็สิพาพี่น้องมาต้มมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ให้หมูพี่น้องเอ้ย เนื่องจากอ่าต้มบอนที่เราต้มไปบางแล้วนี่เนาะบ่าวเบก็ได้เกลือหมูได้เบิดแล้ว มื้อนี้ก็เลยอ่า ขึ้นไปขุดมันสำปะหลังอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเอามาพักแล้วก็ต้ม ไว้อ่าเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่ก็ได้พี่น้อง เป็ดไก่ก็มักคือกันพี่น้องอ่าต้มมันสำปะหลังเนาะ ถ้าเราเอาอ่ามันสำปะหลังพี่น้องเกลือหมูหมูก็สิตุ้ยพี่น้อง เพราะว่าหมูกินมันสำปะหลังนี่หมูตุ้ยดีพี่น้องตามที่บ่าวเบได้เกลือมาเนาะ ส่วนต้มบอนแม่นอ่าหมูเวลากินเนี่ยหมูแซ่บพี่น้อง แบบอ่าเวลากินแล้วก็หมูก็ดูดน้ำข้างใน สำหรับต้มบอนนะส่วนมันสำปะหลังนี่แม่นหมูตุ้ยตุ้ยดีพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคถ้าเอามันสำปะหลังมาต้มเนาะ และขี้เหล้าพี่น้องก็คืออ่าขี้เหล้าที่เราต้มเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราเกลือขี้เหล้าและซีนหมูมันจะแซ่บพี่น้องมันจะบ่มีไขมันหลาย ตามที่บ่าวเบได้เกลือมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้อ่ามันสำปะหลัง มาพักเนาะพี่น้องแล้วก็เกียมสีต้ม ต้มนี่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องอ่าต้มเปื่อยก็ได้บ่เปื่อยก็ได้ ถ้าอ่าต้มบ่เปื่อยก็หมูก็ได้ย่ำแน่พี่น้องถ้าต้มเปื่อย มันก็สิเฮ็ดให้ เวลาเราผสมกับส่วนอื่นเนาะมีส่วนผสมอื่นๆที่เอาใส่ให้นะมันก็เข้ากันแล้วก็หมูก็กินเบิด กินแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็มีเป็ดมีไก่เนาะพี่น้องเนาะกับงัวน้อย ก็มาซ้อมาวนตามปกติที่บ่าวเบอยู่สวนเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ได้อ่ามันสำปะหลังสอบหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็ต้มไว้จังซี่แหละ ประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็สิต้มเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ต้มมันสำปะหลังก็ ต้มบอน อ่าแล้วก็มีอ่าผักเนาะพี่น้อง เศษผักเศษหญ้าก็เอามาต้มพี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยก็ต้มได้คือกันพี่น้องที่เอามาเกลือเนาะบ่าวเบก็สิใช้อ่าวัตถุดิบแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่เอามาเกลือให้อ่าหมูเป็ดไก่กินเนาะ สำหรับอ่าช่วงแลงๆพี่น้องเนาะหลังจากที่ต้มหรือว่าข้างหม้ออ่ามันสำปะหลังไว้แล้วก็มาหาเกลือกบพี่น้อง กบที่เลี้ยงก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยแต่พื้นที่ก็อยากแคบแน่พี่น้อง บ่าวเบ้ก็ยังหามือว่างเนาะสิย้ายอ่ากระสังกบของบ่าวเบ้นี่แหละไปไว้ทางอื่น ย้ายขึ้นโคกพี่น้อง เพราะว่าจุดนี้มันก็แคบเกินไปเนาะ มีแต่หามือว่างๆพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็สิพามาต้มมันแล้วก็เลาะเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ช่วงแลงๆอยู่ในสวน แต่ละมื้อของบ่าวเบ้ก็สิประมาณนี้ช่วงแลงพี่น้อง เกลือหมูเกลือไก่นะพี่น้องเนาะ ไล่งัวเข้าคอกอิหยังประมาณนั้น สำหรับอ่าช่วงแลงๆก็สิเอาหมูเข้าคอกเข้าในไว้อยู่ในนะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่าคอก คอกหมูของบ่าวเบ้เนาะก็สิทรุดโทรมแน่ เพราะว่าคอกนี้ก็ได้อัน เฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้อง ได้สามปีกว่าเนาะเกือบสี่ปีแล้ว เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็บ่าวเบ้ก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องแล้วก็จั่งกลับมา สร้างสาใหม่พี่น้องเอ้ย สำหรับงัวแต่ละโตก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่ดื้อพี่น้อง ไล่เข้าคอกง่ายพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่าหม้อต้มมันสำปะหลังของเราเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่างัวน้อยสิลักกินมันสำปะหลังพี่น้อง มันสำปะหลังนี่ ก็บ่อยากให้อ่างัวหรือว่าแบ้เนาะพี่น้องกินแบบอ่าดิบหรือว่ากินหลายเกินไป เพราะว่าถ้ากินหลายเกินไปแล้วสิเฮ็ดให้สัตว์ของเรานี่มันยืงท้องเนาะพี่น้องเนาะ ยืงท้องแล้วสิเฮ็ดให้ อ่าแบ้หรือว่างัวที่กินน่ะตายเนาะเพราะว่าแบ้บ่าวเบ้ช่วงหนึ่งก็ กินมันสำปะหลังแหละพี่น้องอ่ามันที่เขาเจ้าพานแล้วก็ตากแดดเนาะ ก็เลยแบ้บ่าวเบ้ก็ได้ไปกิน ก็ล้มไปหลายโตแล้วพี่น้อง ตายหลายโตเนาะย้อนมันสำปะหลังนี่ สำหรับมื้อนี้ก็พัก ต้ม สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าการต้มหรือว่าบรรยากาศช่วงแลงๆ แต่ละมื้อของบ่าวเบ้เนาะแบบนี้ โอเคเนาะพี่น้องก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บ่าวเบ้เนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวเบ้ขอกล่าวคำว่าสบายดี